และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที ใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร
อาจารย์อีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดว่ามีน้องๆหลายคนที่อาจจะตื่นเต้นหน่อยตอนสมัครใส่รหัสนักเรียนนักศึกษาสลับกันสามห้าเป็นห้าห้าสามอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่มีฮะ
ครับผม มีมีเป็นยังไงฮะต้องถูกตัดสิทธิ์ไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ถูกตัดสิทธิ์ฮะเขา
ครับ
คือเงี้ยไอ้ความผิดพลาดมันมีมันมันมีหลายอย่างนะเอ่อมนัสฮะ
ครับ
ไอ้ human error เนี่ยมันเกิดขึ้นได้
ครับ
มันเกิดขึ้นได้เรา คืออยากให้น้องๆนี่ถือหลักฐานและความตั้งใจเอาไว้เราให้ถึงขั้นว่าเด็กคนหนึ่งฮะ
ครับ
เขาสมัครมาแล้วมันเหมือนกับมีใบสมัครซ้อนเหมือนกับเพื่อนแกล้งหรืออะไรแกล้งเขาซึ่งเราเรายังหาข้อมูลว่าใครเป็นคนแกล้งหรืออะไรไม่ทราบแต่ว่าเขาไปแจ้งความฮะ
อ่า ครับ ครับ
แสดงว่าเขามีความตั้งใจจริงว่าไอ้สิ่งที่เขาตั้งใจสมมติว่าเขาเลือก choice ที่เขาจะเข้าเรียนคือ A B C D
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาเช็คมาเพื่อ confirm เนี่ยกลายเป็น
อืม
B C D A อะไรทำนองนี้ฮะ
อืมกลับสลับไปอีกคณะหนึ่งเลย
เขาก็แจ้งมาที่ที่ทางสอทเราก็คืนสิทธิ์เข้าไปฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ต้อง ให้ลูกๆเนี่ยได้สบายใจเรื่องความถูกต้องตอนนี้เข้าใจว่าทางเว็บจะให้เราให้ตรวจสอบว่าที่สมัครไปนั้นเนี่ยใบสมัครที่กำลัง
ครับ
process อยู่นี้มันตรงกับที่แจ้งความจำนงไปไหมต้องแจ้งความจำนงครับเพราะว่างั้นเรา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 ต้องสอบสวนกันอีกฮะคุณบรรณัฐฮะ
อืม อืมครับอาจารย์
ให้สบายใจทีนี้มานั้นครับ
ครับ
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแถลงข่าววันที่เจ็ดพฤษภาคมนะฮะสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแถลงข่าวนะ
ครับ ครับ
ห้องประชุมชั้นห้าอาคารสกอนะครับ
ครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเริ่มประกาศในเว็บไซต์ฮะ
อืมสิบแปด
สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปฮะบริษัทมหาวิทยาลัย
อืม
ที่เป็นเครือข่ายของเราจะรับแผ่น
อืม
แผ่น แผ่นซีดีนะครับ
ครับ ก็ตกลงก็คือเอ่อในวันที่เจ็ดเนี่ยช่วงเที่ยงครึ่งก็จะมีการแถลงข่าวไปก่อนนะครับก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยมาก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคณะยอดนิยมค่าแรงต่างๆไปด้วยนะครับในแถลงข่าวเสร็จพอช่วงเย็นๆหกโมงเย็นเนี่ยก็น้องๆสามารถเข้าไปดูผลได้ตามเว็บไซต์
ถูกฮะถูกฮะ ถูกถูกถูกฮะ ใช่ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็รวมถึง เอส เอ็ม เอส ก็จะทยอยส่งในช่วงนั้นด้วย
สิบแปดนาฬิกานะฮะเริ่มประกาศในเว็บไซต์ สิบเจ็ดนาฬิกานี่เขาจะแจกแผ่นซีดีให้กับธนาคารหรือ
อืม
สื่อมวลชนที่รับเป็นเครือข่ายการประกาศชื่อของเราฮะ
ที่ ครับที่เป็นเอ่อจะมาร่วมประกาศผลด้วยก็สิบห้าโมงก็จะมารับก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับครับ
แปลว่าน้องๆจะสามารถรู้ผลของตัวเองได้เร็วสุดก็คือหกโมงเย็นในวันที่
หกโมงเย็นฮะหกโมงเย็นฮะฮะแอคเซเข้าไป
อืมครับผม ได้ครับอาจารย์
ก็ก็ใจเย็นๆกันแล้วกันทีนี้เอ่อเอ่อมนัสครับ
ครับ ครับ
ผมผมขอแสดงความรู้สึกกับบุคคลสี่กลุ่มได้ไหมฮะ
ได้ครับอาจารย์
อันที่หนึ่งก็คือยินดีกับเอ่อลูกต้องขอขอบคุณลูกนักเรียนที่ได้สมัครแอดมิชชั่นกลางเพราะว่าเป็นระบบครั้งแรกแล้วก็ทำให้ระบบบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถพูดได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ซื่อสัตย์ยุติธรรม
ครับ
ที่สองก็คือคงจะยินดีกับคนสี่กลุ่มฮะคุณมนัสฮะ
ครับ
ยินดีกับนักเรียนที่สอบได้แล้วก็ตรงตามความประสงค์ของตัวเองนะครับก็ขอให้ลูกๆขยันเรียนแล้วก็สำเร็จการศึกษาอีกนักเรียนจำนวนหนึ่งนักเรียนสอบได้แต่ไม่ตรงตามความประสงค์ของตัวเองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณมนัสฮะอย่างเช่นไปได้ช้อยที่สามช้อยที่สี่อะไรอย่างนี้ก็อยากให้ลูกๆเนี่ย
ครับ
ศึกษาเราเรียนไปแล้วลองศึกษาที่ว่ามีการเทียบโอนย้ายคณะย้ายสาขาวิชาได้ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าลูกๆนักเรียนวัยรุ่นเนี่ยยังอยู่ในระบบมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะหนีไกลจากแหล่งอบายมุขครับคุณมนัสฮะ
ครับ ครับ
จากแหล่งเสพติดจากอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ผมอยากจะขอแสดงความเห็นใจแล้วก็เตือนสติ แล้วก็คือนักเรียนที่สอบไม่ได้นะครับ
พลาดหวังครับ
ก็ขอให้ลูกทำใจให้ได้ว่าการสอบการศึกษาเล่าเรียนในสถาบันอุดมศึกษานี้คงไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิตนะครับ
ครับ
จงทำใจให้ได้แล้วก็ลูกๆอาจจะเลือกเรียน เลือกช้อยตัวเลือกที่สูงเกินไปจนไม่สามารถที่จะนั่นได้แล้วก็ตัวแข่งขันมากเกินไปนะครับ
ครับ
ก็ให้ลองดูว่าเขายังมีสถาบันอื่นอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์คุณมนัสว่า
ครับ
มีห้าร้อยยี่สิบหรือมากกว่านั้นกว่ารหัสที่เขายังรับนักศึกษาไม่ได้เนื่องจากเงื่อนไขก็น่าจะเปิดรับตรงก็ได้อันนี้ผมตอบแทนเขาไม่ได้นะครับ
อืม ที่เว้นว่างนะครับไม่มีน้องๆเลือก ครับ ครับ
เรื่องที่สองเนี่ย เขาก็อาจจะไปเรียนหลักสูตรพิเศษหลักสูตรสมทบก็ได้หรือแม้แต่อย่างนั้นก็ยังไปเรียนมหาวิทยาลัยเปิดคือที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหรือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชให้ได้จุดประสงค์ผมก็คือว่าเตือนสติว่าอย่าทำร้ายตัวเอง
ครับ อืมครับ
อย่า ย่อหย่อนหรือว่าท้อถอยนะครับนั่นคือกลุ่มที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดอย่าทำร้ายตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ก็ให้มีกำลังใจที่ต่อสู้ต่อไปเพราะว่าโบราณบอกว่าคนล้มอย่าข้ามแล้วก็หกล้มครั้งเดียวเนี่ยเรายังมีวันยืนขึ้นแล้วก็พังงาดได้กลุ่มคนที่สี่ครับคุณมนัสฮะที่ผมอยากขอความกรุณาให้คุณมนัสกระจายข่าวคือ
อืม ครับ ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กของทุกกลุ่มฮะ
อืม ครับ
เด็กกลุ่มแรกที่ลูกเข้าเรียนได้ตามความจำนงของเขา
ครับ
ก็อย่าปล่อยลูกเลยโอ้ฉันส่งเธอเรียนกวดวิชาส่งเธอไปสอบเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกแล้วเธอไปแล้วฉันพ้นทุกข์แล้วไม่เอาเพราะช่วงที่ลูกเคยเป็นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา
<chuckles> ครับ ครับ ครับ
เข้าสู่นิสิตนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนั้น
ครับ
บางทีช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ยอาจจะต้องการความอบอุ่น
อืม
ต้องการการดูแลอยู่เหมือนกันมิฉะนั้นจาก พื้นที่สิบไร่ยี่สิบไร่เป็นพื้นที่สองร้อยไร่ เจ็ดพัน ไร่ เก้าพัน ไร่อย่างเงี้ยมันบางทีมันมันอาจจะต้องขอเวลานิดหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนที่สอบได้ไม่ตรงตามความประสงค์ก็เหมือนกันก็ให้กำลังใจลูก
อืม อืม
แต่กลุ่มที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษก็คืออย่าซ้ำเติมลูกในกลุ่มที่สอบไม่ได้ครับคุณมนัสฮะ
อาจจะพลาดหวังไปนะครับอาจารย์ก็ให้กำลังใจต่อไป
ต้องให้กำลังใจแล้วก็เตือนสติลูกว่าลูกไม่เป็นไร
ค ครับ
ครั้งหน้าก็สอบใหม่ได้แล้วก็ปีนี้อาจจะพักสักปีหนึ่งหรือว่า
อืม ครับ
ปีนี้ลองไปเรียนอันนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ คือคือต้องให้กำลังใจอย่าซ้ำเติมลูกเป็นดีที่สุดนะครับแล้วในที่สุดสังคมเราจะอยู่กันได้อย่างอันนี้ผมก็เตือนในฐานะที่ผมก็เป็นครูเป็นอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีลูกมีอะไรเช่นเดียวกันครับคุณมนัสฝากคุณมนัสด้วยกันละกัน
อืม ครับอาจารย์อย่างที่มสุรนารีนะครับจะมีแผนรับรอบสองไหมครับหลังแอดมิชชั่นที่อาจารย์ดูแลอยู่
อันอันนี้โดยกฎเกณฑ์จริงๆเนี่ยเราเปิดก่อนคนอื่นเขาคือพฤษภาคมถ้ารับรอบสองคงจะไม่ทัน
ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อรับแจ้งผลแล้วถ้านักศึกษาพร่อง
ครับ อืม
จากคืออย่างนี้ฮะโดยหลักการคุณมนัสฮะ
ครับ
ถ้านักศึกษาพร่องแต่ตัวเลขตามแผนไปเยอะเนี่ยเป็นการสูญเสีย การเงินการงบประมาณเหมือนกันนะน้องนึกออกไหม
ครับ ครับ
เช่นห้องนี้จะเรียนสามสิบคน
ครับ
ถ้าเด็กเรียนสิบห้าคนล่ะแทนที่เราจะผิดกำลังทรัพยากรมนุษย์ได้สามสิบคน
อืม ครับ
ซึ่งอาจารย์ผู้สอนก็ก็สอนคนเดิมนั่นแหละจะมองที่สอนก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนึกออกไหมฮะ
ครับ
ยกเว้นวิชาปฏิบัติการมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันหน่อยอันนี้ฮะก็อาจจะต้องคิดแต่ผมยังมีความรู้สึกว่ามทสเนี่ยคงจะรับนักศึกษาได้ตามแผนนะคุณมนัสฮะ
อืม อืมก็ต้องก็ต้องรอดูอีกทีว่ามีน้องๆจะสละสิทธิ์หรือเปล่าหลังจากที่ไปอย่างนี้ต้องดูอีกที
ต้อง อะไรทำนองนั้นฮะว่ามันพร่องไปเยอะไหมถ้าพร่องไปจำนวนห้าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรนี่คนอื่นเขาก็พร่องอย่างเงี้ยไม่รู้แหละจะไปเอาวัตถุดิบมาจากไหนถูกไหมฮะ
ครับ <laughs> ครับ
แต่ว่าถ้ามันพร่องเป็นเลข significantly แล้วก็ยังมีวัตถุดิบที่ยังอยากใช้โอกาสอะไรอยู่เนี่ยเราเรามันต้องมันมีปัจจัยหลายอย่างประกอบการตัดสินใจฮะคุณมนัสฮะ
ครับผม
ครับ
ครับอาจารย์วันนี้สัมภาษณ์อาจารย์รู้สึกสบายใจมากเลยครับคิดว่าน้องๆน้องๆที่เว็บเด็กดีก็คงสบายใจเหมือนกันนะครับ
ทำไมกัน โอเค
ได้ยินแบบนี้
ผมอยู่ข้างลูกๆนักเรียนทั้งนั้นแหละ
และในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกที ใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร